ใครกำลังหารถมือสอง Altis สักคันหนึ่งที่เกรด A มือเดียวประวัติดีสภาพดีและราคาไม่แรงชุดแต่งรอบคันสวยๆ ต้องดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม Regent Home Car เช่นเดิมนะครับ เจอผมก็ต้องเจอรถสวยๆแน่นอนกับใครที่กำลังหานะครับ รถเอาไปใช้งานนะอึดถึกทนวิ่งได้เป็นล้านโลเลยนะครับ ก็คือ Altis คันนี้นี่เองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยสุดหล่อเลยครับ แบบว่าชุดแต่งรอบคันคือหล่อมากจัดเต็มถ้าแบบหล่อขนาดนี้ก็ประมาณณเดชน์เลยนะนะนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้มาเป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเก้า ชุดแต่งรอบคันจัดให้ฟรีๆไม่คิดเพิ่มสักบาทเลยนะครับและรถของเรานะครับรับประกันนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์รถเกรด A มาแล้วครับนะสำหรับคันนี้เราได้มาเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับในโฉมหน้าที่เขาไม่ได้ change ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ถึงประมาณปี สิบเก้า นะครับสวยๆแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกแล้วก็มีชุดแต่งอย่างที่บอกก็คือมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับสีแท้สีเดิมสีสวยมากๆเลยนะครับสภาพดีนะแม็กก็เป็นแม็กลายสี two-tone นะครับสวยๆแบบนี้นะครับยางปีใหม่จัดให้แล้วนะครับสเกิร์ตสวยๆนี่มีกันสาดติดฟงติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยมือจับก็จะเป็น keyless ในฝั่งคนขับ เราพาชมของเราพาชมกันแบบละเอียดละเอียดอยู่แล้วนะครับนี่เลยนี่เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะ เพราะฉะนั้นนี่เลยไม่มีชนมาแน่นอนนะครับคุณผู้ชมรอยเม็ดอาร์คขอบร่องแซนด์วิชชัดเจนนะครับครบถ้วนนี่ นะ ทางของด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกฝาประตูต่างๆ หัวน็อตเดิมนี่ นะครับให้ดูกันชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีตรงแผ่นเพจสีดำตรงนี้นะครับ มีอีกนี่แผ่นเพจสีดำด้านนี้ก็เช่นกัน นะ ของเดิมของแท้นะคุณผู้ชมนะเออ ดูอันเดียวไม่ได้คุณผู้ชมต้องดูให้ครบนะครับนี่ ใครหารถมือเดียวนะ ประวัติดีสภาพดีต้องเนี่ยนะครับที่รีเจนนะครับ เราคัดมาให้แล้วนะ ใครดูรถไม่เป็นดูรถไม่ออกให้รีเจนจัดการให้ หรือว่าถ้าใครมีช่างที่เขาดูรถเป็นชำนาญอยากให้มาดูรถของรีเจนได้นะ เพื่อเพิ่มการตัดสินใจนะจ๊ะนี่ ป่ะนะครับสวยเลยนะครับสองด้านนี้นะครับ มีฝาถังปิดน้ำมันด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตรอบคันท่อคู่สปอยเลอร์นะครับ ในตัวนี้นะคุณพี่นะ สภาพดีมากๆ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ดวงไฟใส่กิ๊กเลยนะครับ อย่างที่บอกคือติดชุดแต่งให้รอบคันอ่ะไม่คิดเพิ่มสักบาทเดียวนะ แล้วสำหรับตัว Altis เนี่ยเป็นรถใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานมันต้องดีนี่กว้างขวาง เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กระเป๋าเดินทางในหลายใบเลยนะครับ ใส่ได้กว้างๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี่ นะครับยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีมาให้ครบนะครับยางใหม่ไม่เคยแตะพื้นเลยได้ไปเลยนะจ๊ะนะครับอ่าไปดูกันต่อนะนี่พวกซีลต่างๆ ร่องเขาเรียกว่าร่องรอยแบบนี้ต่างๆนะครับ เดิมๆไม่มีไขมะไม่มีชนมานะคุณพี่แล้วก็พวกนี่เลยหัวนงหัวน็อต เดิมๆแท้ๆนะครับ ไม่มีไขไม่มีถอดมาสองฝั่งเลย นี่ ให้ดูกันไปว่ารถสวยจริงเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ที่ S I Regent Home Car นะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับ โอเคมาดูต่อยังไม่ครบยังไม่จบนะจ๊ะ อ่ะ นี่ เปิดให้ดูมันต้องเปิดให้ครบนี่เลยเป็นไง นะครับ รอยเม็ดอาร์คแน่นๆเลยนะ ขอบแซนด์วิชชัดเจนนะครับเออไม่มีการโดนทุบไม่มีการโดนตีมานะครับสวยๆเลยนะ ตามร่องต่างๆ ขอบซีลยางต่างๆนะ ตรงฝาประตูฝาประตูนะครับ ครบถ้วน นี่รถสวยนะอ่ะดูให้ครบ นี่ ป่ะ นะเพราะฉะนั้นคันนี้นะคุณผู้ชมราคาเดี๋ยวเราบอกกันท้ายคลิปนะครับนะแต่ว่าสวยในขนาดนี้นะ สภาพดีเกรด A มือเดียวประวัติดีนะครับ ของแล้วของคันนี้นะ เป็นลำดับที่ สอง เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับเป็นรถลำดับที่ สอง ก็คือเป็นรถมือเดียวเลย ผ่านเจ้าของผ่านการใช้งานมาแค่มือเดียวรถบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปคือโชคดีจริงนะรถสวยมากสภาพดีเลยอ่ะภายในพาชมภายในแล้วกัน ภายในของเขานะครับเป็นเบาะสีเบจนะครับสวยๆนั่งสบายเลยแหละนะครับกว้างขวางด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยคือสภาพดีจริงอ่ามาดูกันต่อที่พวงมาลัยแล้วกันนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับสีดำแบบสามก้านอย่างนี้นะครับสามารถปรับโหมดนะรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้นะครับ มีระบบ push start ด้านขวานะให้แล้วเรียบร้อยอ่านะขอ smooth นิดนึงนะน้องนะ อ่ะแล้วไปดูตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาก็จะมีเชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรได้เลยนะครับนะถือว่าสวยงามนะตัดกับสีเบจนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบ Tiptronic นะครับคือคือคือจะมีทั้งบวกและลบสามารถทดเกียร์ได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับช่องตรงกลางก็จะมีวางแก้วน้ำนะมีเบรกมือสวยๆแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกคือรถสภาพคุณพี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะรถสวยจริงนะแล้วของเราก็มีการดูแลครบถ้วนนะเก็บงาน เก็บงานภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางปีใหม่จัดให้แล้วนะอ่ะด้านหลังก็คือสวยงามเช่นเดิมนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะเชื่อมต่อ ไอโซฟิก ได้นะครับนะด้านหลังก็จะมีตัวพอร์ตที่ให้เสียบกับ ยู เอส บี ได้อีกสองพอร์ต นะชาร์จกันแบบ ไม่ต้องกลัวโดนแย่งนะครับรถสวยจริงนะครับสภาพดีนะสำหรับตัวนี้นะคุณพี่ ใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ แอส ไอ Regent Home Car จะแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้เช่นเดียวกัน ไปดูฝากระโปรงกัน อ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะจ๊ะ นี่ นี่เลย นี่เลยครับ ถือว่า สมบูรณ์แบบมากเลยนะคุณพี่นะ ทั้งตัวพวกอาร์เมดอาร์จุดรอย คิว ซี ต่างๆ จากโรงงานมีครบถ้วนนะครับ ระบบเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แบบเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ อยู่ครบนะ แบตเตอรี่ใช้งานมันนิดเดียวเองนะ แล้วก็คานต่างๆนะครับ ไม่มีโค้งไม่มีงอนะ พวกรูปทรงกลมก็กลม เหลี่ยมก็เหลี่ยม ครบครบครบเออเขาเรียกว่าอะไร ครบถ้วนชัดเจนนะครับอ่าพวกฝาหน้าต่างๆเห็นไหมนะครับ ตามร่องตามรอยต่างๆ ชัดเจนเลย จิกต้องมีรอยเทปขึ้นนี่เห็นไหมนี่เลย เดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงมันจะหายไปแบบนี้คือดีไม่มีชนมานะครับ พวกสติกเกอร์มอกงมกครบถ้วนนะ ต่อไปก็ต้องหัวน็อตนะครับ นี่สภาพเดิมเลยนะครับ ไม่มีไขไม่มีถอดมา เพราะของเรารับประกันจริงๆคุณผู้ชมนะว่ารถของเรานะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์รถของเราคือรถมือสองเกรด A มือเดียวประวัติดีสภาพดี นะครับคุณผู้ชม อันนี้เรามีรายงานการตรวจสภาพนะจากทั้ง inspection ของวันดูคาและก็รถดนใจด้วยนะครับของ ที ที บี นะครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่ารถของเราเกรด A จริง ๆ สภาพดีจริง ๆ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA ALTIS ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ชุดแต่งรอบคัน เรามีราคามาให้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจแคปหน้าจอนี้นะครับ ส่งมาที่ แอส ไอ รีเจนคาหรือนะครับช่องทางติดต่อด้านล่างนะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หนึ่ง ที่เบอร์ สิบ หลักนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะถ้าใครชอบรถมือสองสวยๆสภาพดีเกรด A ประวัติดีสภาพดีแบบนี้ก็รบกวนนะจ๊ะ กดใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ